การปฏิบัติงานที่สำคัญในห้องที่ผ่านมาของนบยส.35 ทุกคนรับทราบครับ ตามนโยบายของรัฐบาลเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ ทางรัฐบาลได้กำหนดพื้นที่เพ่งเล็งนะครับเร่งด่วนให้กับกองทัพภาคที่3นะครับได้มีการปรับเปลี่ยนหน่วยนะครับจากหน่วยสอปสชน หน่วยบกควบคุมปสนะครับเปลี่ยนเป็นนบยส35นะครับซึ่งนบยส35นะครับจะมีคำสั่งครั้งแรกสุดจะรับผิดชอบ2จังหวัด11อำเภอแล้วก็มีคำสั่งต่อๆมาอีกนะครับจนถึงปัจจุบันวันที่31ตุลาคม68นะครับจะรับผิดชอบทั้งหมด6จังหวัด25อำเภอนะครับที่เป็นปัจจุบันนะครับซึ่งภารกิจของนบยส35นั้นนะครับจะเป็นการบูรณาการกำลังนะครับไม่ว่าจะเป็นทางทหารตำรวจฝ่ายปกครองปปส.สำนักงานอัยการสูงสุดกระทรวงการต่างประเทศและรวมถึงกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับในการบูรณาการร่วมกันซึ่งมีภารกิจหลักๆอยู่ทั้งหมดอยู่6ภารกิจด้วยกันนะครับก็คือการสกัดกั้นยับยั้งจับกุมไม่ให้มีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดเข้ามารวมถึงการสกัดกั้นสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ที่จะออกสู่ภายนอกประเทศในการที่จะไปผลิตในแหล่งชายแดนนะครับภารกิจที่2นะครับคือการปราบปรามโครงสร้างสลายโครงสร้างของผู้ค้ายาเสพติดรวมถึงวงจรการเงินด้วยนะครับภารกิจที่3คือการปราบปรามลำเลียงโดยระบบโลจิสติกส์นะครับก็ระบบการขนส่งต่างๆนะครับภารกิจที่4ก็คือเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านและก็ชุมชนตามแนวชายแดนนะครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับประชาชนในการที่แจ้งข่าวสารรวมถึงการต่อต้านยาเสพติดให้กับหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่ครับและภารกิจที่5นะครับเป็นการประสานความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับที่ชี้แจงในห้องประชุมนะครับเพื่อเป็นการ ปราบปรามนะครับยาเสพติดที่อยู่นอกประเทศของเรารวมถึงผู้ร้ายที่อยู่หนีไปอยู่ตามแนวชายแดนหรือว่าทางประเทศข้างเคียงนะครับแล้วก็ภารกิจสุดท้ายก็คือภารกิจที่4นะครับที่จำเป็นเพื่อไม่ให้ยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ตอนในนะครับสำหรับโครงสร้างของเรานะครับจะมีแม่ทัพภาคที่3นะครับจะเป็นผบ.นบยสนะครับแล้วก็จะมีเลขานุการร่วมก็คือผอ.ปปส.ภาค5และภาค6นะครับแล้วก็จะมีที่ปรึกษานะครับจะเป็นผู้ที่มีความรู้นะครับแล้วก็ประสบการณ์เกี่ยวกับด้านยาเสพติดนะครับมาเป็นที่ปรึกษานะครับส่วนบังคับบัญชาก็จะประกอบด้วยผู้บังคับหน่วยแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการภาคีทั้งหมดของเรานะครับจะอยู่ในส่วนบังคับบัญชานะครับส่วนอำนวยการก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่6มีอยู่5ส่วนด้วยกันก็คือฝ่ายนโยบายและแผนฝ่ายมวลชนและประชาสัมพันธ์ฝ่ายการข่าวฝ่ายประสานงานต่างประเทศฝ่ายกฎหมายนะครับส่วนสกัดกั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารนะครับเป็นเจ้าภาพหลักในการส่วนนี้นะครับก็จะมีฝ่ายบังคับบัญชาฝ่ายปฏิบัติการซึ่งฝ่ายปฏิบัติการจะประกอบด้วยบก.สกัดกั้นบก.พื้นที่พิเศษบก.ควบคุมที่2และที่5ซึ่งจะเป็นของรบพิเศษนะครับแล้วก็กองกำลังหน้าที่ในการ ที่ให้ความเข้มแข็งนะครับแล้วก็ทางด้านชุมชนและหมู่บ้านตามแนวชายแดนนะครับก็จะมีทั้งฝ่ายบังคับบัญชานะครับฝ่ายปฏิบัติการก็จะเป็นสอปสทั้งจังหวัด6จังหวัด25อำเภอนะครับแล้วก็ตำรวจภูธรในพื้นที่35แห่งนะครับแล้วก็ชุดชปสอสรมนนะครับแล้วก็ฝ่าย เลขานุการนะครับเลขานุการก็จะเป็นปปสภาค5และภาค6ครับสำหรับผลการปฏิบัติการในช่วงที่ผ่านมานะ ครับสำหรับปีงบประมาณ 2569 นะครับ เราจะมีการบูรณาการนะครับ การสั่งการประสานงานขับเคลื่อนต่างๆ โดยมีแม่ทัพภาคที่ 3 หรือครับหรือเป็นผบ.นบยส.35 นะครับรวมถึงผู้แทนนะครับ มีการขับเคลื่อน งานต่างๆนะครับ มีการจับกุมนะครับ มีการลาดตระเวนนะครับ มีการขยายผลต่างๆนะครับ ปัจจุบันนะครับ มีการปะทะกันมาแล้ว 10 ครั้งนะครับตรวจยึดจับกุมได้ 28 ครั้ง โดยมากที่สุดก็อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายอยู่ 20 เหตุการณ์นะครับ แล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ 13 เหตุการณ์นะครับ และคราวนี้มาดูสถิตินะครับ เมื่อเปรียบเทียบปีงบประมาณ 68 และ 69 ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ จะสังเกตว่า ยาบ้านะครับ จะเพิ่มขึ้น 140% จากปีที่แล้วแค่ 30 ล้านเม็ดเศษ แต่ปัจจุบันนะครับ ณ ช่วงปัจจุบันซึ่งไตรมาสแรก 73 ล้านเม็ดแล้วนะครับ ถือว่าขึ้นเยอะมากนะครับ ส่วนไอซ์นะครับ จากปีก่อน 732 กิโลกรัม ปัจจุบันขึ้นอีกเกือบเท่าตัวคือ 97% 1,400 กิโลกรัมเศษนะครับ ส่วนของเฮโรอีนนะครับ ก็มีการลดลงนิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนเคตามีนก็มีการเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าปัจจุบันสถิติยาเสพติดอะไรต่างๆนะครับ การจับกุมจะมีการเพิ่มมากขึ้น พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการขนนะครับ ของกลุ่มผู้ลำเลียงนะครับ จากเหตุการณ์ที่จับเคสหนักๆก็จะส่วนใหญ่จะมากับพืชผลทางการเกษตรนะครับ
ในส่วนของเฮโรอีนก็อยู่ที่ 1 กิโลกรัมครับในส่วนของการยึดอายัดทรัพย์สินนะครับอยู่ที่ประมาณ 46 ล้านบาทเศษครับในส่วนของการดำเนินคดียาเสพติดทุกข้อหานะครับทุกความผิดนะครับตามประมวลกฎหมายยาเสพติดครับ714 คดีครับโดยเป็นกลุ่มความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด440 คดีนะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะมีการดำเนินการอยู่ในขั้นตอนการตัดรวมทั้งเรื่องการขออนุมัติต่อท่านเลขาธิการปปส.ในเรื่องของการตรวจยึดและอายัดทรัพย์สินครับ ครับ ครับแล้วอีกบางส่วนก็จะเป็นในส่วนของตัวทรัพย์มูลค่านะครับซึ่งในนี้ก็จะเป็นอำนาจหน้าที่ของสำนักงานปปส.ที่จะมีการดำเนินการและจะมีการออกในเรื่องของคำสั่งเพิ่มเติมซึ่งอาจจะมากกว่าตัวนี้ครับท่านครับ ครับในส่วนของข้อมูลนะครับการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญนะครับหากดูจากภาพฉายนะครับก็จะพบว่าพื้นที่หลักๆของเรานะครับก็จะเป็นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับและจังหวัดเชียงรายนะครับจากจำนวนทั้งสิ้นนะครับ13 พื้นที่หลักนะครับอย่างเช่นเชียงใหม่ก็ได้แก่พื้นที่อำเภอแม่อายนะครับอำเภอฝางอำเภอเวียงแหงอำเภอเชียงดาวนะครับในส่วนของเชียงรายหลักๆก็จะเป็นแม่ฟ้าหลวงครับแม่สายเชียงแสน นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นที่หลักที่ยังมีการนำเข้านะครับเรื่องของกลุ่มก้อนกระบวนการผู้ค้ายาเสพติดอย่างต่อเนื่องนะครับและเป็นพื้นที่ที่ทางส่วนปราบปรามและขยายผลนะครับก็ ดำเนินการนะครับและเฝ้าจับตาระวังเป็นพิเศษครับในส่วนของส่วนปราบปรามและขยายผลขออนุญาตจบการรายงานครับ
ในส่วนของส่วนป้องกันค่ะ จุดเน้นปี 69 นะคะ ก็จะมีการดำเนินการอยู่ 3 เรื่องค่ะ ก็คือเรื่องที่ 1 เป็นการเฝ้าระวังหมู่บ้านชุมชนโดยใช้กลไกภาคประชาชนก็คือชุดชลบที่เรามีในพื้นที่ค่ะ แล้วก็เราจะให้ชุดชลบมีการเดินเวรยามค่ะ แล้วก็ตามตัวชี้วัดก็คือ 20 ครั้งต่อเดือน แล้วก็มีการร่วมปฏิบัติการตั้งจุดตรวจจุดสกัด แล้วก็แจ้งข่าวสารให้เจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นการพัฒนาศักยภาพชลบตามแนวชายแดน หากพื้นที่ไหนยังไม่มีชลบเราก็จะฝึกอบรมจัดตั้ง โดยใช้หลักสูตรของกรมการปกครองค่ะ 3 วัน 2 คืน ส่วนชลบที่มีการฝึกอบรมฝึกมาแล้วเป็นชลบแล้ว เราก็จะให้โครงการทบทวนก็คือ 2 วัน 1 คืนค่ะ แล้วก็อีกโครงการหนึ่งจะเป็นการเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองค่ะ ตรงนี้เราก็จะให้ฝ่ายปกครองตั้งชุดปฏิบัติการในพื้นที่ค่ะ ก็เราจะให้งบดำเนินการโดยการไปตรวจเยี่ยมสถานประกอบการ 7 ประเทศนะคะ ตามประกาศคณะกรรมการปปส.ซึ่งจะมีประกอบด้วยสถานบริการน้ำมันค่ะ สถานบรรจุก๊าซยานพาหนะทั้งทางบกทางน้ำ สถานบริการ
ระวังให้กับทีมภาคพื้นเป้าหมาย ในพื้นที่ครับ
อันนี้ของใคร
ของกองกำลังครับนบยส35ครับ ครับ
เป็นกล้อง terminal ด้วย
ใช่ครับ
กลางคืนเห็นชัดไหม
กลางคืนเห็นชัดครับต้องแยกเป็น cool spot ครับ ถ้าแยกเป็น cool spot จะเห็นเป็นแบบนี้เลยครับตามภาพ
มีกี่ชุดเนี่ย
ครับ ของชกชานุภาพได้รับ1ชุดครับ
หนึ่งก้อนใช้บินได้กี่นาที
บิน standby ได้35นาทีครับ
แล้วถ้าบินถ่ายด้วย
ถ้าบิ นถ่ายด้วยก็ประมาณ25ถึง30นาทีครับ แล้วแต่หมดการบินครับ
กลางคืนถ้าสงสัยอย่างเช่นเคสปะทะเมื่อคืนนะ
ครับ
ก็ไปบินดู ว่ามี สิ่งมีชีวิตไหม
ครับ สามารถทำได้ครับ
ได้
ครับ
โอเคเอาฝึกหัดกันให้ดี
ในส่วนของกล้องตรวจการเวลากลางคืนนะครับ ก็ได้รับ นะครับจากของนบยส35จำนวน1ตัว นะครับจำนวน1ตัวของชยานุภาพครับตัวนี้ครับ ก็
เป็นกล้องตาคู่
ใช่ครับกล้องตาคู่ครับ ในการออกปฏิบัติภารกิจในเวลาซุ่มเวลากลางคืน ที่ผ่านมาก็มีผลงานในการปฏิบัติก็ได้รับ ในวันที่ 4 ตุลาที่ผ่านมาครับ ก็ตรวจพบผู้ต้องสงสัย นะครับ แล้วก็มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งคือยาบ้าจำนวน 400,000 เม็ด พร้อมกับผู้ต้องหาอีก1ศพ ครับ ก็ใช้กล้องตัวนี้เป็นการปฏิบัติงาน ในการปฏิบัติในพื้นที่ที่ผมรับผิดชอบอยู่
ผ่านกับกล้องใช้ได้นานไหม
มันจะมีอยู่สองจุดครับ จุดแรกจะมีฐานนี้1ก้อน ก็ใช้ได้ประมาณ25
25 นาที
ไม่ใช่ครับ25 ชั่วโมงครับ
25
ใช่ครับ ถ้าเป็นของลิเธียมนะครับ มันจะมีแบตสำรอง ถ้าตัวนี้หมดปุ๊บจะมีแบตสำรองต่อจากอันนี้เพื่อจะต้องใช้งานได้ใช้งานต่อแต่อันนี้ก็จะใช้งาน
มีตัวเดียว
ครับได้รับตัวเดียวครับ ของชยานุภาพครับ
จัดน่าจะมีได้หลายตัวนะ
แต่กล้องตัวนี้จะต้อง ใช้ประกอบกับ หมวกฟาสได้อย่างเดียว
เพราะมันมีตัวฐานก็เรียกตัวแผ่นเพจนะ
ตัวล็อกด้านหน้า ครับถ้าปัจจุบันเนี่ยหมวกของที่เราได้รับเนี่ยเป็นหมวกแคปบ้า
รองรับ แค่บ้าประดิษฐ์ใส่ได้ไหม
ประดิษฐ์ใส่
หรือว่ามันจะไม่ล็อก
ได้ครับแต่ต้องซื้อตัวล็อกตัวนี้มาแล้วก็ต้องเจาะรู
ใช่ไหม
ยึดน็อตต่อ
แต่เดี๋ยวนี้เขาฮิตหมวกเนี่ยเขาเรียกหมวกอะไรนะ
หมวกฟาสครับ
หมวกฟาส
ครับ
แต่เรามีแค่บ้า
จากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 31 ครับ เป็นผลสัมฤทธิ์จากการใช้อุปกรณ์พิเศษ กรณีที่สามารถจับกุมและตรวจยึด
ตัวนี้ใช้เวลากลางคืนใช่ไหม ใช้เวลากลางคืนอย่างเดียว
เมทแอมเฟตามีน
หรือกลางวัน
ทั้งกลางวันกลางคืนครับ
จำนวน
ทีนี้
สามารถแยกเป็น
170,000 เม็ดได้ที่ด่านตรวจกิ่วทับยั้งครับด่านตรวจ
เวลากลางคืนมันจะมีปัญหาในพื้นที่
ไอ้
ร่วมครับ
ป่าไหม
ที่
มันจะพุ่งชนต้นไม้
ตรวจไอ้
อยู่ในบรรจุภัณฑ์กระป๋องใช่ครับ
เราจะรู้ได้ยังไง
น้ำผลไม้กระป๋องครับ
เรา เราจะ fix ความสูงไว้ครับอย่างสมมุติว่าเรากะ
ได้มากี่ตัว
ตอนนี้ที่หน่วยได้
ว่าความสูงของต้นไม้ต้นที่เราอยู่ใกล้สุดสูงสุดเนี่ยครับก็ประมาณ 50 เมตรก็บิน
2 ตัวครับ เป็นที่ จุดผ่อนปลนที่ไม่เกิน 1 ตัวครับ
ใช้เวลานานไหมถ้าโชว์เนี่ย
ให้สูง กว่า50ครับ
ตอนนี้ผมเปิดโหมด standby สามารถ
แต่ที่ผมใช้เนี่ยระยะการบินเนี่ยสูง 300 เมตร
กด โชว์ได้ครับ
ดูอะไรได้มั่ง
ขึ้นไปครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาต
เห็นอะไร
เพื่อความปลอดภัยด้วยครับทั้งสายไฟแล้วก็แนวยอดไม้ครับ
โชว์เป็นกล่องบรรจุภัณฑ์ของตัวเขาครับ
อ่ะโอเค
แล้วต้องมีการไปดูพื้นที่ก่อนใช่ไหมก่อนจะ
ของขึ้นมา
ครับใช่ครับ
บินใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่เคย
เพราะพอกลางคืนแล้วมันจะมองไม่เห็น
ในการใช้งานเนี่ย
ใช่ไหม
แต่พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็น
ป่าอะไร
หมายถึงว่าตอนนี้
รัศมีที่
ภูเขาเป็น
จะดูว่าข้างในมีอะไร
ภูเขาแล้วก็เราต้องระวัง
ได้ครับ
ถือโชว์
ภูเขา
ใช่ครับ
เขาหัวโล้น
ในการใช้งานเราจะหลีกเลี่ยงตรงลำแสงที่จะไปเจอกับบุคคลโดยตรง
ส่วนที่ไม่มีต้นไม้
ภูเขาไร่พวกไร่ลำไยพวกอะไรเงี้ย
นะครับส่วนมากในการใช้งานก็จะยกผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ที่อยู่ในยานพาหนะออกมานะครับ แล้วก็สแกนลงพื้นครับ เนื่องจากว่า
มีปืนด้วย
ในการใช้งานในรัศมีปลอดภัยจะอยู่ที่ประมาณ 3 เมตรครับ ในส่วนของ การบรรจุลงในสัมภาระถ้าเป็นวัสดุ
ก้อนหนึ่งอ่ะ บินไปกลับเนี่ย
ที่แข็งประเภทโลหะก็จะเห็นเป็นรูปร่าง
ก้อนหนึ่งถ้าเป็นโหมดปกติจะได้ 30นาทีครับ
ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยวิเคราะห์ ข้อมูลได้ง่าย
ก็คือจะใช้โหมด
ระยะทาง
ครับใน
ระยะทางจากทางข้างแล้วก็ทางดิ่งด้วยเนี่ยจะบินไกลสุดได้4 กิโลครับ
การจับกุมที่ผ่านมาเนี่ย พัสดุภัณฑ์เป็นกระป๋อง
4 กิโล
ในความเป็นจริงแล้วในกระป๋องต้องเป็น
นี่รวมกลับ
ครับรวมกลับครับ
น้ำ ในการสแกนมันก็จะต้องออกแสงนิดนึง
ก็คือไปสุด4 กิโลเนี่ยแบตเตอรี่อาจจะเหลือ 50% ครับ
แต่ว่าปรากฏว่ามันเป็นลักษณะเป็นมัดแล้วก็มันมีความเข้มข้นขุ่นมัวหนักมาก
แต่ด้วยระยะทางแล้วก็โหมดการบินครับเราจะต้อง
อยู่ที่ความชำนาญของเจ้าที่ด้วย
ดูที่ว่าแบต
ใช่ครับร่วมกันวิเคราะห์ครับ
ไปไกลขนาดนี้เราจะต้องใช้แบตกลับกี่เปอร์เซ็นต์
ไอ้ 300 เมตรนี่คือตัวคนขนาดไหนอะ
การชาร์จครั้งหนึ่งไปเคลื่อนที่เนี่ยใช้ได้
ตัวคนอะ
ประมา
กี่ชั่วโมง
ชัดใช่ปะ
จะอยู่ที่ประมาณ 4-6 ชั่วโมงครับใช่ครับซึ่งมี
ณนิ้วประมาณครึ่งนิ้วครับ
แต่รู้เลยเป็นคน
แบตเตอรี่ไว้
แล้วถ้า
ครับสามารถ
2 ก้อน
มีโหมด standby ใช้ได้กี่ชั่วโมง
ซูม เข้าไปดูได้ครับ
เท่าไหร่อ่ะ
ก็จะคงไว้ก็ประมาณได้ถึง9ครับ
เขาบอกไหมเท่าไหร่
ตัวนี้ประมาณ 1.8 ล้าน
9 ชั่วโมงเพราะว่าถ้าเราใช้งานแล้วก็ปิดเป็นโหมด standby ไว้
ไม่พี่จะไปทำไอ้นั่นไฟป่าไง กำลังจะให้อบจเขา
ดีมาก
เป็นเครื่องมือที่ทำให้เราวิเคราะห์
ซื้อ แต่นี่ไอ้เรื่องระยะทางเนี่ยมันจะ
ได้เร็วขึ้นครับ
สั้นอ่ะเนาะ
ตัว Advanced หรือ
วัตถุ
Performance
แล้วมันต้องบินตรงด้วย
ใช่
มันไม่ใช่ คุมเป็นวงกลมได้อะไรเงี้ย
ใช่ครับ บิน
คอนโซล
เหลือ
ฝาประตูอะไรแบบนี้ถ้าสงสัยว่ามีการดัดแปลงก็สามารถที่จะสแกนได้ไม่ต้องรื้อครับ ก็จะเห็นเป็น
แล้วนี่มันเป็นโอ้โหเป็นพันไร่
แต่ตัวนี้จะ
ครับ
โหมด Cool Spot เนี่ยจะดีมากครับเนี่ยที่จะแยกได้ชัดเจนชัดเจนมากเลยครับ เราสามารถตั้งอุณหภูมิพื้น
สื่อมวลชนที่อยู่ณที่นี้ครับ วันนี้นบยส35เราได้ประชุม แถลงแผนการปฏิบัติงานในปี 2569 ผมพลโทรเทพบุญญาครับในฐานะแม่ทัพภาคที่ 3 ได้ปฏิบัติหน้าที่ผู้บัญชาการนบยส35ครับวันนี้ได้รวมกับภาคีเครือข่ายที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าครับทั้งทหาร ทั้งในส่วนของกองทัพภาคที่ 3 กองกำลังป้องกันชายแดนและส่วนที่เกี่ยวข้องรวมทั้งตำรวจภูธรภาค 5 ตำรวจภูธรภาค 6 ตำรวจตระเวนชายแดนที่ตำรวจชายแดนภาค 3 นะครับแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการทั้ง 6 จังหวัดไล่มาจากด้านล่างเลยครับตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านนะครับแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องอื่นๆก็คือแม่งานหลักผอ.ปปส.ภาค 5 ปปส.ภาค 6 รวมทั้งส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง และก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ปรึกษาของนบยส.วันนี้เราได้มาดำเนินการจัดตั้งอย่างเป็นทางการครับ เมื่อวันที่ 31 ตุลาท่านรองนายกได้ลงนามในการจัดตั้งนบยส35 ขึ้น หลังจากนั้นก็มีการดำเนินการในการออกคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งก็คือการแบ่งมอบพื้นที่ปีนี้ 2569 เราดูแลทั้งหมด 6 จังหวัด 25 อำเภอนะครับซึ่งอย่างที่ผมเรียนก็คือตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาและก็น่าน ในส่วนของการปฏิบัติวันนี้เราได้มาพูดมาคุยมาแถลงแผนว่าเราจะดำเนินการยังไงในเรื่องของการสกัดกั้นการปราบปรามการป้องกันและงานอื่นๆซึ่งอย่างที่ผมเรียนให้ทุกท่านทราบว่า เราเป็นภาคีเครือข่ายที่ดูแล และป้องกันปราบปรามด้านยาเสพติดก็หวังว่าในการดำเนินการก็คงจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เราเริ่มดำเนินการมาจริงๆก็ตั้งแต่ 1 ตุลาจนถึงวันนี้ เราได้ประมาณสัก 40 กว่าเคส ยาบ้าที่เราจับกุมได้ตอนนี้ ประมาณ เท่าไหร่นะ 70 ล้านเม็ดแล้วครับโดยประมาณแล้วก็ ในส่วนของไอซ์ก็ 1,400 กว่ากิโลเกือบ 1,500 แล้วครับอย่างอื่นก็มีเฮโรอีนบ้าง อื่นๆบ้างนะครับก็เป็นสิ่งที่ เรายังคงจะต้องดำเนินการกันต่อ ไอ้สิ่งที่เราจับได้ในห้วง 1 เดือนกับ 20 วันมันเป็นผลผลิตที่เพิ่มขึ้นเรามีสิทธิ์จับกุมเทียบกับปีที่ผ่านมาในยาบ้าเพิ่ม100 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับไอซ์ก็เพิ่มเกือบ 100% แสดงว่ายังมีความต้องการหรือสิ่งที่ อะไรอะ มีความเสี่ยงในการที่จะนำเข้าไปในพื้นที่ส่วนภายในของประเทศนะครับแต่อย่างไรก็ดีครับภาคีเครือข่ายในทุกๆฝ่ายที่เรามารวมกันเนี่ยจะพยายามสกัดกั้นอย่างแรกสกัดกั้นที่แนวชายแดนเลยครับนะครับส่วนที่สองถ้ามันหลุดมาได้ก็มันจะมาเจอด่านและส่วนของชุมชนส่วนของส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อสกัดกั้นไม่ให้เข้าไปในตอนในของประเทศ ทั้งนี้ทั้งนั้นนอกจากที่ เราจะดำเนินการกันเองเรายังได้รับการสนับสนุนสิ่งต่างๆเพิ่มเติมนะครับโดยเฉพาะ ยุทโธปกรณ์สิ่งอุปกรณ์พิเศษตามที่ท่านสื่อมวลชนได้เห็นนะครับก็มีสิ่งต่างๆที่เข้ามาทั้งโดรนทั้งกล้องตรวจการกลางคืนทั้งเครื่องเอ็กซเรย์มือถือนะครับซึ่งใช้ได้ดีมากนะ เครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่เราใช้เอ็กซเรย์ได้ทุกๆส่วนเมื่อเดือนที่ผ่านมาก็ไปตรวจพบใน กระป๋อง ปลากระป๋องหรือพัสดุภัณฑ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คิดว่า ยุทโธปกรณ์พิเศษที่ได้รับก็ส่งผลให้ประสิทธิภาพต่างๆในการดำเนินการดียิ่งขึ้นนะครับขอบคุณทุกคนครับที่มาร่วมรับฟังตั้งแต่ห่วงต้น ในส่วนของพวกผมพร้อมที่จะตอบคำถามทุกท่านครับเรียนเชิญครับ ต้องใช้คำว่าทุกเรื่องเลยครับ เราบอกแล้วว่าในงานแผนงานเรามี6งานหลัก6งานหลักๆก็คืองานสกัดกั้น งานป้องกันงานปราบปรามเรื่องอื่นๆก็เป็นงานอำนวยการต่างๆทั้งนี้ทั้งนั้น ผมได้ บอก กองกำลังป้องกันชายแดนตชด.ภูธรแล้วก็ปกครองที่อยู่ในส่วนต่างๆว่าเราต้องเข้มข้นขึ้นเพื่อให้ทุกอย่างมันหยุดที่ชายแดนไปก่อน หลังจากนั้นถ้ามันเหลือบากกว่าแรงแล้วมันหลุดเข้ามาภายในก็ต้องอยู่ในส่วนการกั้นรองลงมาทั้งด่านตรวจหรือชุดของนจบยสที่อยู่ในเขตภายในครับ
ค่ะขออนุญาตเรียนถาม2คำถามนะคะคำถามที่1ค่ะสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่ปัจจุบันเป็นอย่างไรนะคะและก็คำถามที่2ขออนุญาตเรียนถามว่าจากผลการสกัดกั้นที่เพิ่มมากขึ้นนะคะแสดงถึงสถานการณ์ยาเสพติดในปัจจุบันนี้ค่ะว่ามีความรุนแรงมากขึ้นแค่ไหนท่านจะมีแนวทางในการดำเนินการอย่างไรขอบพระคุณสำหรับคำถามค่ะ
เอาคำถามแรกก่อนนะครับเรื่องของยาเสพติด เทียบกับปีที่ผ่านมาอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าตอนนี้สถิติมันเพิ่มมากขึ้นยาบ้าเราจับกุมได้เพิ่มขึ้นมา140 กว่าเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีที่ผ่านมานะครับไอเพิ่ม 95% โดยประมาณจะเห็นได้ว่ายังมีความพยายาม ที่จะนำยาเสพติดที่อยู่ ชายแดนของประเทศเพื่อนบ้านนำเข้าสู่ตอนในของประเทศเพื่อไปจำหน่ายหรืออะไรก็แล้วแต่ดังนั้น ในภาพของการดำเนินการที่มันสูงขึ้นพวกผมยังจะต้องดำเนินการให้มากขึ้นกว่าเดิมในการสกัดกั้นทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่เรียนไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าความสำเร็จทั้งมวลอยู่ที่เครือข่ายนะครับความร่วมมือของทุกๆภาคส่วนที่จะทำให้มันเกิดภาพของการร่วมมือร่วมใจทั้งในด้านการสกัดกั้นการป้องกันโดยเฉพาะเรื่องสถานการณ์ด้านการข่าวครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ลืมไม่ได้คือกระทรวงต่างประเทศนะครับที่มาอยู่ที่นี่ด้วยก็คงมีส่วนผลักดัน ไปพูดกับ รัฐบาลประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่เกี่ยวข้องจะได้ช่วยกันอีกหลายๆทางส่วนตัวผมเองในฐานะของ ทหารนะครับก็จะมีกลไกความร่วมมือในส่วนของ แม่สาย แม่ฮ่องสอนแม่สอดก็เป็น TBC ส่วนตัวผมเองก็เป็นประธาน RBC ซึ่งจะประชุมกันในตามห้วงระยะเวลาก็จะมีการพูดคุยกับ ส่วน TBC ประเทศเพื่อนบ้านว่าจะช่วยเหลือการดำเนินการให้มันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ยาเสพติดลดลงอย่างไรครับขอบคุณครับ
ถ้า2 ปีที่ผ่านมาแนวโน้มเพิ่มขึ้นเกือบ 100%น่ะแนวโน้มปี 69 จะควบคุมสกัดกั้นยังไงครับ
ก็อย่างที่เรียนทุกท่านว่าความร่วมมือร่วมใจความ สัมพันธ์ที่ดีต่อทุกส่วนในการสกัดกั้น กองกำลังป้องกันชายแดนจะต้อง มีประสิทธิภาพมากขึ้นการมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็คือการได้ คนและเครื่องมือเพิ่มขึ้นนะครับปีนี้ปีที่ผ่านมาก่อนนะครับ68เราได้ขอรับการสนับสนุนจากปปส.หรือจากปปส.ผ่านไปงบกลางของรัฐบาลเพื่อมาหาเครื่องมือส่วนหนึ่งและปีนี้เช่นกันครับก็กำลังดำเนินการในการขอทางปปส.ก็ดีหรือว่าผ่านไปรัฐบาลเพื่อให้สนับสนุนถ้าเรามีทั้งคนแล้วก็มีทั้งยุทโธปกรณ์และมีวิธีการที่ ประสานสอดคล้องเป็นเครือข่ายผมว่าน่าจะสามารถดำเนินการป้องกันได้ดีพอสมควรแต่อย่างไรก็ดีครับอย่างที่บอกว่า ตามพื้นที่แนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้านยังมี อะไร ยาเสพติดอยู่ค่อนข้าง ที่จะเยอะนะครับจากภาพข่าวก็เป็นความ ร่วมมือของเราจะต้องไม่ให้เขาเข้ามาหรือถ้าเขาเข้ามาเราจะต้องดำเนินการจับกุมให้มากที่สุด จนไม่ให้เล็ดลอดผ่านไป ได้จากเครือข่ายของพวกเราครับ
แล้วบทบาทประธาน TBC เนี่ย
ครับ
ของสองชายแดนเนี่ย จะมีมาตรการยกระดับความเข้มข้นในการสกัดกั้นยังไงมั่งไหมครับ
เราใช้ความ ร่วมมือในการประชุม TBC เนี่ยเขาจะประชุมประมาณ3เดือนครั้งโดยหลักการนะครับทั้งแม่สายแม่ฮ่องสอนแล้วก็ที่แม่สอดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูว่าแต่ละพื้นที่จะประชุมได้ไหมอย่างแม่สาย แม่สอดประชุมได้แต่แม่ฮ่องสอนเนี่ยประชุมค่อนข้างยากเพราะว่าเขามี การอะไรการสู้รบของฝั่งเขานะครับไม่เกี่ยวกับเราแต่ในส่วนที่คุยได้ทั้งแม่สายแม่สอดเขาก็จะคุยกันในทุกๆเรื่องและยาเสพติดก็เป็นเรื่องหนึ่งขอความร่วมมือ นะครับขอความร่วมมือในการที่จะควบคุมไม่ให้เกิด อะไรการผลิตฝั่งนู้นแล้วก็นำเข้ามาฝั่งเราแต่อย่างไรก็ดีครับเรา ก็คงทราบว่า ทางประเทศเพื่อนบ้านก็ยังคุมไม่ได้ทั้งหมดนะครับก็มีบางส่วนที่เขาพยายามที่จะควบคุมก็ต้องเป็นหน้าที่เขาเรามีหน้าที่ที่จะ นำเสนอพูดคุย นะครับทั้งในส่วนล่างก็คือพวกผมส่วนบนก็เป็นกระทรวงต่างประเทศครับผม
ตอนนี้กลุ่มผลิตยาเสพติดกับกลุ่มสแกมเมอร์เนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกัน เราจะแยกคัดแยกกันยังไงระหว่างกลุ่มยาเสพติดกับกลุ่มสแกมเมอร์ทั้งสองส่วน
คืออย่างนี้ครับ เราว่ามันเป็นกลุ่มเดียวกันก็ไม่เชิงทั้งหมดนะครับสแกมเมอร์ตอนนี้ก็ถ้าเราดูในพื้นที่ก็จะมี ตรงข้ามเชียงแสนตรงข้ามแม่สายแล้วก็ที่หนักตอนนี้คือตรงข้ามแม่สอด แล้วก็ ทางรัฐบาลเมียนมาเขาพยายามที่จะ อะไร ไม่ให้เกิดขึ้น ควบคุมแล้วก็ทำลาย ตอนนี้ทางฝั่งแม่สอดมีการควบคุมทั้งชเวโกโก เคเคพาร์คและพื้นที่อื่นๆนะครับก็ เป็นส่วนที่เราพยายามที่จะคุยกับเขาตั้งแต่ระดับทุกระดับนะครับ TBC ก็ไปพูดไปคุยเขาก็ อยู่ในเรื่องของ การควบคุมได้ของรัฐบาลเมียนมาทหารเมียนมากับชนกลุ่มน้อยซึ่งปัจจุบันณเวลาเนี้ยที่แม่สอดจังหวัดตากเขา ทหารเมียนมาเขาเข้าควบคุมได้พอสมควรแล้วเขาจึงมีการ กดดัน ให้ชาวต่างชาติเมื่อคราวที่แล้วเดือนที่แล้วก็มา 1,598 คนจาก 28 สัญชาติเราก็ดำเนินการตามที่เราสอบสวนนะครับแล้วก็ส่งกลับประเทศนั้นๆแล้วก็ในเมื่อวานนี้ก็มีเหตุของอีกพื้นที่หนึ่งนะครับกำลังข้ามมาเราก็บอกว่าให้เขาควบคุมเขาไปก่อนในส่วนที่ถ้าจะส่งกลับก็ส่งกลับมาแล้วก็เข้าสู่กระบวนการของการคัดกรองเข้าสู่กระบวนการของกระทรวงพม.หรือตม.ของเราในการดำเนินคดี จะจับกุมขังหรือว่าส่งกลับประเทศก็ตามนั้นครับ ดังนั้นสแกมเมอร์ก็น่าจะดีขึ้นในลำดับ ครับผมขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ